สวัสดีครับพี่น้องที่รักการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนสุพิชานาสาครศิลป์นะครับ เราพามาดูว่าหญ้าหวานอิสราเอลนี่ ควายมันชอบจริงไหม นะครับ นี่ตัดประมาณ อายุประมาณ 6-8 สัปดาห์นะครับ หรือประมาณ เดือนครึ่งถึง2เดือน หญ้าก็ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีข้อมีป้องบ้างแต่ก็ยังไม่เยอะนะครับ ดูครับดูเขากินนะครับ นี่ ไม่ต้องสับนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรลูก <laughs> ไม่ต้องสับนะครับเขากินเลยเห็นไหมฮะนี่ครับ กินไม่เหลือด้วยครับกินไม่เหลือเลย แต่ชอบมาก นะครับชอบมาก นี่ครับ เห็นนี่ต้องวิ่งใส่เลยนะครับ วิ่งใส่เลย นะครับไม่ต้องสับ ถ้าประมาณ 6-8 สัปดาห์หมายถึงประมาณ2เดือนนะครับ2เดือนครึ่งอย่างเงี้ยก็ยังพอได้อยู่ครับ แต่ถ้า แก่จนมีใบเหลืองต้องเลาะแล้วอันนั้นต้องสับนะครับถึงจะกินดี มันก็จะแข็งไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้า2เดือนนี่สบายครับสบาย ไม่ต้องสับให้เสียเวลานะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับว่าเขากินจริงกินจริงนะครับไม่กินเล่นๆนี่ลูกชายนะครับลูกชาย ชื่อน้องแตงโมนะครับชื่อแตงโม พ่อแม่เขาชื่อมะลินะครับ ถ้าได้ลูกสาวออกมาก็จะให้ชื่อเป็นดอกไม้นี่ลูกชายก็จะเป็นชื่อผลไม้นะครับ ก็เลย ให้ชื่อ <laughs> เนี่ยหวงไม่อยากให้ลูกกินนมนะครับเพราะว่าตัวเองก็คงสงสัยกินหญ้าอยู่ไม่อยากให้ลูกกินนม เป็นลูกชายก็เลยให้ชื่อผลไม้นะครับ ก็นึกหลายชื่อก็เรียกน้องแตงโมดีกว่ามันง่ายดีนะครับแตงโม นะครับนี่ก็ ขี้ระแวงมากจับยังไม่ได้นะครับจับตัวยังไม่ได้เลยแปลกมาก เข้าใกล้ในวิ่งอย่างเดียวนะครับเข้าใกล้วิ่งอย่างเดียว นี่ครับเอามาให้ดูครับกินจริงๆชอบมากครับ ชอบมากครับดูครับ เขียวตุ้ยๆเลย นะครับ ก็ อันนี้ น้องมะลินะครับนี่เป็นลูกแรกของเขานะครับลูกแรกของเขาเป็นลูกของมู่หลานนะครับอันนี้ชื่อมู่หลานนะครับสองตัวนี้ได้มาจากพ่อผมเองนะครับพ่อผมเลี้ยงไว้มีหลายตัวก็ท่านก็อายุมากแล้ว84แล้วครับ84ก็ยังแข็งแรงก็ยังเลี้ยงควายอยู่ ผมก็เลยขอมา2ตัว ขอมานี่ตอนแรกว่าจะขายนะครับ ก็เลย ผมก็บอกว่าขายให้ผมก็แล้วกันแต่ว่าผมซื้อในลักษณะเงินเซ็นนะ <laughs> สินเชื่อ <laughs> พิมพ์ลายมือไว้ก่อน <laughs> พิมพ์ลายมือไว้ก่อน มีเงินเมื่อไหร่จะค่อยทยอยใช้ให้นะครับ ครับ เป็น ควายที่ขี้ระแวงนะครับแปลกมาก ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยผมเป็นเด็กๆเด็กเลี้ยงควายเนี่ยมันไม่ขี้ระแวงอย่างเงี้ยควายสมัยก่อนแต่สมัยนี้มันไม่เคยไถนาแล้วนะครับมันไม่ไถนาแล้ว มันก็จะ เป็นนิสัยอีกแบบหนึ่งขี้ระแวง นะครับครับคลิปนี้ก็เอามาฝากนะครับมาฝากเรื่องหญ้าหวานอิสราเอลนี่วัวควายมันชอบกินจริงไหมกินจริงไหมหรือว่าแค่พูด ต่อๆกันมานะครับ ก็บอกได้เลยว่ากิน สบายครับไม่ต้องสับเลย เกลี้ยงไม่มีเหลือนะครับไม่มีเหลือ นี่ครับ ดูกันแล้วกันครับว่าชอบแค่ไหน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ